อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์
แม่นี่ภาษาอาหรับแปลว่าอุมมุนอุมมุนนี่แปลว่าแม่แต่แปลในนัยยะของภาษาตัวนี้แปลว่าที่กลับแล้วมันจริงไหมท่านพี่น้องเวลาที่ท่านพี่น้องเนี่ยเหนื่อยล้า ท้อใจ ลำบาก เศร้า นึกถึงใคร นึกถึงที่กลับ กลับไปไหนอ่ะ กลับไปหาแม่ แม้แต่แม่ของเราอยู่ในกูโบสก็ตามเนี่ยเวลาเราไปเซียเราะห์กูโบสเนี่ยมันได้กำลังใจทั้งๆทที่เรือนร่างของเขาเนี่ยอยู่ที่ไหน ในกูโบส แล้วถ้าหากว่าเขาไม่ได้อยู่ในกูโบสแล้วเขามีชีวิตอยู่เนี่ยเรากลับไปหาแม่เนี่ยเพียงแม่มากอดเราเนี่ยความอบอุ่นเนี่ยมันเหมือนกับตอนที่เรายังเยาว์วัยเด็กๆเลยอบอุ่นมากเวลาที่เราเหนื่อยล้าเนี่ย ใครจะมาลูบหัวเราเนี่ย มันก็ไม่สร้างความอบอุ่นเท่ากับการลูบหัวของใครคนที่เป็นแม่ เราเหนื่อยเราหมดแรง ต่อให้นอนบนเบาะบนหมอนที่ราคาเป็นหมื่นเป็นแสน มันก็จะไม่นิ่มเท่ากับนอนบนตักของใคร ของแม่ ทั้งๆทที่หน้าแข้งของเขาก็ ไม่มีเนื้อแล้วเพราะเขาไม่ได้ค่อยกินข้าวแล้วแต่ทุกครั้งที่นอนบนตักแม่มันอบอุ่นมันนิ่ม แล้วแม่ก็ลูบหัวเราตาเราก็มองแม่ แล้วแม่ก็จะพูดปลอบใจจนกระทั่งเราหลีตาแล้วก็หลับลงได้ สิบวันของเดือนซุลฮิจญะห์ในวันนี้ จะเป็นกลางวันและกลางคืนก็ตาม อยากให้ท่านพี่น้องเนี่ยขอดุอาเยอะๆเยอะๆกว่าทุกครั้งที่เคยทำ อย่าขอเฉพาะหลังละหมาดขอไปในขณะที่ลมหายใจของท่านพี่น้องเนี่ยยังมีอยู่เนี่ยขอเยอะๆเพราะเป็นวันที่ดีที่สุดเป็นงานที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดเราจะมอบงานที่อัลลอฮ์รักมากที่สุดในวันนี้ถวายแต่คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ ในเดือนรอมฎอนนบีขึ้นคุตบะห์ในเดือนรอมฎอนด้วยนบีขึ้นคุตบะห์ พอนบีเดินก้าวไปที่ขั้นบันไดของมิมบัตมีสามขั้นนบีกล่าวว่าอามีนซอฮาบะห์ที่อยู่ข้างล่างเนี่ยไม่เคยได้ยินนบีกล่าวอามีนในขณะก้าวขึ้นบนมิมบัต พอขึ้นมิมบัตที่สองนบีก็อามีนขึ้นมิมบัตที่สามนบีก็อามีน เสร็จละหมาดเรียบร้อย อบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุรีบมาเลยมาถามท่านนบีว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมนบีขึ้นมิมบัตครั้งนี้ในเดือนรอมฎอนแล้วนบีกล่าวคำว่าอามีนอามีนแปลว่าขออัลลอฮ์ทรงโปรดรับด้วยเถิดนบีบอกยาอานีญิบรีล อันเนื่องมาจากญิบรีลมาหาฉันในขณะที่ฉันกำลังจะขึ้นมิมบัตญิบรีลลงมา แล้วนบีญิบรีลก็บอกว่า คนที่มันอัดรกะอาบาวาหู ใครก็แล้วแต่ที่เขามีพ่อแม่ที่แก่ชราอยู่กับเขา แต่ไม่เป็นเหตุทำให้เขาต้องทำดีกับพ่อแม่ไม่เป็นเหตุที่เขาจะได้เข้าสวรรค์เพราะมีพ่อแม่อยู่ในบ้าน แต่กลับเป็นเหตุทำให้เขาถูกอัลลอฮ์สาปแช่งเป็นเหตุทำให้เขาต้องตกนรก ขอให้คนคนนี้ได้รับกับความหายนะด้วยเถิดยิบรีนพูดนบีก็บอกอามีนขออัลลอฮ์ทรงรับดุอาของยิบรีนด้วยเถิด คนที่มีพ่อแม่แล้วไม่ใส่ใจพ่อแม่ ไม่มีใครหรอกที่จะรู้ว่าย่อเราชอบอะไรมะเราชอบอะไรนอกจากตัวคนที่เป็นลูกลูกชายเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้รู้เลยแต่ลูกสาวเนี่ย ลูกสาวเนี่ยมักจะรู้เพราะนั้นถ้าได้สามีดีสามีก็จะบอกว่าไปนะเราเสาร์อาทิตย์นี้เราไปเยี่ยมมะมะเธอ นะวันเสาร์ไปเยี่ยมมะเธอวันอาทิตย์เราไปเยี่ยมมะฉัน มันก็ได้ไปมากไม่ใช่ว่าเสาร์นี้เราไปเที่ยวทะเลเสาร์หน้าเราไปกินไปกินของก็ที่ห้างแล้วมะล่ะมะก็ปล่อยสังกตาอยู่ที่บ้านอย่างนั้นแหละ ทำไมอ่ะ อามันอิบาดะห์อื่นๆท่านพี่น้องทำไปเถอะอามันอิบาดะห์ท่านพี่น้องทำไปเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าท่านพี่น้องลืมทำดีกับพ่อแม่หรือเบาความกับคนที่เป็นพ่อแม่ อามันอิบาดะห์ที่ถูกนำทูลต่ออัลลอฮ์ทุกวันจันทร์ทุกวันพฤหัสเนี่ยพอไปถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์สั่งมาลาอิกะฮ์ว่าเอากองไว้ก่อน เอาเก็บไว้ก่อนแต่สำนวนเนี่ยเขาบอกเอากองไว้ก่อนคือทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ
يلا عساها في الجنان
จนกว่าว่าเขาจะกลายเป็นคนที่พ่อแม่ภูมิใจและก็พอใจ
تنعم بخيرات حسان،
โทษที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮู วะตะอาลา
وتبدل أيام الزمان
ไม่เอาโทษแล้วรอไปลงโทษในวันกิยามัตเพื่อหวังว่ามนุษย์จะได้ตอบัตตัว
بالعيش والدار بالعيش والدار.
เราทำผิดเนี่ยอัลลอฮ์ยังไม่เอาโทษ เพราะถ้าเราเราตอบัตตัววันใดอิสติฆฟารวันใดอัลลอฮ์ก็ลบโทษเราในดุนยานี้แต่มันมีอยู่โทษเดียว ที่อัลลอฮ์จะไม่รอประวิงเวลาไว้ดังกล่าว นั่นก็คือโทษของคนที่เบาความ กับคนที่เป็นพ่อแม่